ถ้าพูดถึงสิ่งที่เราควรมี มันไม่ใช่เรื่องของการมีเงินทองแบบรวยหลายล้าน เพื่อให้ชีวิตสบาย แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าคือปรับวิธีการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวัน เพราะถ้าเรามีจุดเริ่มต้นที่ดี เราก็สามารถสร้างชีวิตที่ดีให้กับตัวเองได้อย่างแน่นอน หนึ่ง มีเป้าหมายคือคนที่จะประสบความสำเร็จมักจะเริ่มจากการตั้งเป้าหมาย ที่ตัวเองต้องไปให้ถึง ซึ่งเป้าหมายแต่ละคนจะแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน ครอบครัวและสุขภาพ สอง มีเพื่อนที่ดี การมีเพื่อนที่ดีอาจมีค่ามากกว่าเงินทอง เพราะเพื่อนเป็นที่พึ่งทางใจได้ และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ มีคนมากมายได้ดีก็เพราะเพื่อน และก็มีคนที่ชีวิตพัง เพราะได้เพื่อนไม่ดี สาม มีชีวิตที่ดี ต่อให้ฉลาดแค่ไหน รวยขนาดไหน ถ้าใจเราไม่สะอาด ชีวิตเราก็จะไม่มีความสุข ถ้ามีจิตใจที่ดีจะมองโลกในแง่ดี รู้จักใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์ สี่ พัฒนาตัวเอง ถ้าอยากจะมีชีวิตที่ดีคือเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วย และต้องพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ หยุดหาข้ออ้างหรือข้อแก้ตัวเพื่อไม่อยากทำ การเรียนรู้คือการต่อยอดความคิดให้กับเรา การฝึกฝนก็ฝึกแล้วฝึกอีก จะทำให้เราเก่งมากขึ้นได้อย่างแน่นอน ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ขอบคุณครับ